มาต่อไฟ3 step กันนะครับ step แรกไฟติดค้าง step ที่2กดติดปล่อยดับ step ที่3ไฟติดกระพริบ มาดูวิธีการต่อกันนะครับ ผมจะใช้สวิตช์2ชุดนะครับตัวนี้เป็นกดติดปล่อยดับ ตัวนี้เป็นสวิตช์3ทางนะครับคล้ายๆสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ กดซ้าย off กดขวา off นะครับประมาณนี้เป็นสวิตช์3ทางสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ มาไล่ทีละชุดนะครับ จากขั้วบวกแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์นะครับเลือกฟิวส์ให้เหมาะสมกับโหลดนะครับกระแสมันใกล้เคียงกัน ฟิวส์ที่กระบอกฟิวส์มากกว่าโหลดนิดหน่อยนะครับ จากฟิวส์นะครับผมเอามาวิ่งเข้า เอาชุดนี้ก่อนเนาะกดติดปล่อยดับง่ายๆนะครับ ก็เอามาวิ่งเข้าขาสวิตช์1ขา อีก1ขาของสวิตช์นะครับวิ่งมาตามเส้นนี้ปึ๊บมาเข้าตรงนี้ ตรงนี้ผมจะต่อเข้าที่ ขา 85 ของรีเลย์นะครับตัวนี้นะตัวร่วมนะครับวิ่งเข้า85รีเลย์ ตัวนี้จบแล้วนะครับ จากฟิวส์ มาเข้าสวิตช์ จากสวิตช์ไปเข้าขา85รีเลย์นะครับ สวิตช์ชุดที่2นะครับ สวิตช์3ทางแบบนี้ จะมี ไฟสายไฟอยู่3เส้นนะครับ สีแดงเป็นสาย common ขาร่วมนะครับ สีเหลืองกับสีดำเป็นขาเอานะครับขา common สีแดง ขา common นะครับเนี่ยนะ3เส้นก็ต่อจากฟิวส์นะครับ ขาเอาสีเหลืองนะครับ สีเหลืองผมก็ต่อเข้า85โดยตรง นะครับ85ของรีเลย์นะครับเนี่ยนะสีเหลืองเข้า85รีเลย์ หลักการมันคล้ายๆกันเลยครับตัวนี้ กด ติดปล่อยดับ ตัวนี้ กดติด อย่างเดียวสวิตช์มันค้างนะครับมันก็เลยไฟก็เลยติดค้าง นะครับคล้ายๆกันเลยไอ้ตัวนี้ถ้ากดค้างมันก็ติดนะครับรูปเดียวกัน ส่วนสีดำ นะครับ สีดำของสวิตช์ไฟเลี้ยวสวิตช์3ทางนะครับ สีดำตัวนี้ พอเรากดปุ๊บ ไฟมันจะกระพริบนะครับมันจะเอามาสั่งที่ รีเลย์แฟลชก่อนนะครับ เอาสัญญาณมาเข้าที่ ขาบวกนะครับ สายสีดำของสวิตช์เอามาเข้าขาบวกรีเลย์แฟลช นะครับ ขั้วลบ ของรีเลย์แฟลชก็ต่อเข้ากับกาวตัวถังหรือกาวแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ขากลางตัวนี้ มันจะกระพริบนะไฟจะกระพริบออกไปที่ขากลางก็มาวิ่งเข้าขา 85 เหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะมาสั่งที่ 85 นะครับ จบแล้วนะครับสวิตช์ จบแล้ว 2 อย่าง รีเลย์แฟลชจบแล้วนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นรีเลย์ Bosch 5 ขานะครับ 85 เราเคลียร์แล้วนะครับ 85 มันจะไปวิ่งครบวงจรที่ 86 นะครับ 86 แล้วก็เอามาต่อเข้าขากาวนะครับลงกาวตัวถังกาวแบตเตอรี่ไปจบไปแล้ว 2 ขานะครับ ขา 30 นะครับ ขา 30 รีเลย์ Bosch เราก็เอาไฟบวก จากฟิวส์มาเข้าขา 30 นะครับเพื่อ ให้มันวิ่งสั่งออกมาที่ขา 87 นะครับถ้า 85 86 มีสัญญาณ trig ออกมานะครับ มันจะ เป็นตัวสั่งให้ไฟบวกขา 30 วิ่งออกมาที่ขา 87 นะครับ 30 จบแล้วนะ 30 ต่อไฟบวกจากฟิวส์เข้านะครับโดยตรงเลย จากนั้นขา 87 มี 2 ขานะครับขาไหนก็ได้ต่อเข้าไฟบวกของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเราจะมีกี่หลอดก็ตามนะครับ2หลอด4หลอดเอาสายไฟบวกมาต่อร่วมกันตรงนี้ หรือจะแยกอันนี้2อัน87อีกอันนึงก็ไฟบวกอีก2อันนะครับมันจะทำงานเหมือนกันจ่ายไฟบวกออกมาทั้ง2เส้นนะครับ จากนั้นขั้วลบของโหลดของหลอดไฟ ทุกเส้นนะครับเอามาต่อร่วมกันเลยขั้วลบ ก็เอามาต่อเข้าที่ลบแบตเตอรี่ลบกาวตัวถังนะครับอันนี้ผมไล่จากไฟบวกผ่านวงจรต่างๆผ่านสวิตช์ผ่านรีเลย์ผ่านรีเลย์แฟลชนะครับ ครบวงจรที่ขั้วลบแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมวิ่งไฟมืดๆมานะครับทางไฟมืดๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็จะ เปิดไฟสูงวิ่งนะครับปึ๊บพอมีรถสวนมานะครับไม่ว่าเขาจะเปิดไฟสูงหรือไฟต่ำนะครับผมจะปิดไฟนะครับ ถ้าผมเปิดไฟสูงมาเขา ทางเขาก็มืดเหมือนกันนะครับทางเราไปมืดเขาก็มืดเขาก็เปิดไฟสูงมา เราปิดปุ๊บ ไฟสูงเขายังไม่ปิดเขาอาจจะลืมก็ได้นะครับคิดในแง่ดีไว้เรากระพริบเตือนนะครับเฮ้ยพี่ ไฟสูงผมปิดแล้ว พี่ปิดหน่อยพี่ปิดหน่อยนะครับ เพราะถ้าไฟสูงชนไฟสูงนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราสวนกันปุ๊บถ้าไม่ยอมปิดไฟสูงเนี่ยเราจะมองไม่เห็นชั่วขณะหนึ่งเหมือนเราเอาตาไปมองพระอาทิตย์นะครับแสงพระอาทิตย์โดยตรง มันจะหน้ามืดพักหนึ่งนะครับ พอรถสวนกันปุ๊บข้างหลังรถเขาเนี่ย เราไม่รู้มีอะไรขวางอยู่หรือเปล่ามี10ล้อจอดอยู่หรือเปล่ามีรถมอไซค์จอดแอบอยู่ข้างทางหรือเปล่า เราวิ่งเข้าไปอาจจะชนได้นะครับถ้าเกิด เปิดไฟสูงใส่กันนะครับอ้าวผมปิดแล้ว ผมเตือนพี่แล้วครับเตือนปุ๊บบางคันเขาลืมเขาเปิดอยู่เขาก็จะปิดนะครับเราปิดเขาปิดวิ่งสวนกันก็จบนะครับค่อยๆวิ่งช้าๆนะครับเปิดปุ๊บเราปิดไฟสูงแต่เราก็ยังมีไฟต่ำนะครับ ไฟปกติของเราอะ ขับช้าๆมันก็จะมองเห็นถนนได้ปกตินั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราขับเร็วบางทีเราจะมองไม่เห็นนะครับวิ่งกลางคืนมืดๆเนี่ยเราก็ต้องเปิดไฟสูงนะครับ เอาปิดเปิดไฟต่ำสวนกัน พอพ้นแล้วปุ๊บผมเปิดพี่เปิดอันนี้ไม่มีใครเดือดร้อนนะครับแต่ถ้า มาเจอกันจังๆเนี่ยผมปิด พี่ไม่ปิดผมเตือนแล้วพี่ก็ยังไม่ปิดนะครับเดี๋ยวนี้เจอบ่อยนะครับผมไม่รู้ว่าตั้งใจหรืออะไรยังไงครับต๊อปไฟเตือนแล้วมึงก็ไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวมึงเจอสเต็ปนี้นะครับ มึงกับกูใครจะหน้ามืดกว่ากันนะครับเดี๋ยวรู้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมต่อเพื่อ พักหลังเนี่ยเจอไอ้พวกเปิดไฟสูงแล้วไม่ยอมปิดผมจะปิดทุกครั้งนะครับบางทีถ้าผมลืมปิดเขาต๊อปมาผมเปิดอยู่ผมก็ต้องรีบปิดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมเจอปุ๊บผมเปิด ผมปิดปุ๊บ ผมต๊อปเตือน พี่มาพี่นิ่งเลยอ่ะ ผมต๊อปเตือนยังไงพี่ก็นิ่งนะครับ มา พี่สูงธรรมดา พี่สูงธรรมดาเดี๋ยวพี่เจอผมนะครับ ใครจะมืดกว่าใครนะครับ นะก็ทางที่ดีก็คือ เปิดแล้วก็สวนปิดแล้วก็วิ่งเบาๆสวนผ่านกันไปแป๊บเดียวนะครับแล้วเราก็เปิดอันนี้คือจบนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไฟสูงเราเปิดได้เขาเปิดได้ไม่ผิดนะครับกรณีถนนมันมืดมันมองไม่เห็นเราต้องเปิดไฟสูงช่วยจริงๆนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้วงจรยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมยังไม่มีอุปกรณ์นะครับถ้ากรณีเรา เปิดไฟกระพริบอยู่นะครับ ไฟกระพริบเราจะไปสั่งขา85นะครับจากรีเลย์เราเนี่ยมันจะไปสั่งขา85และเราเปิด สมมติไปลืมนะครับ ไปกดสวิตช์ตัวนี้ค้างนะครับ เกิดกระพริบอยู่แล้วไปกดตัวนี้ด้วย ไฟมันจะย้อนนะครับเพราะตัวนี้ก็ปลายทาง85ตัวนี้ก็ปลายทาง85นะครับ ไฟบวก ไฟบวกจากอันนี้กระพริบเข้า 85 นะครับ พอเรากดไอ้นี่ปุ๊บ ไฟบวกมันก็วิ่งเข้าหลอดด้วย แล้วมันก็วิ่งย้อนมาที่ ขากลางของรีเลย์ด้วยนะครับทำให้ไฟมันตีกันวิธีแก้ไขคือใส่ไดโอดไป 1 ตัวนะครับ ให้ ไฟวิ่งออกได้แต่วิ่งไฟบวกวิ่งย้อนกลับไม่ได้นะครับไดโอดมันคล้ายๆกับ check valve นะครับ one way valve นะครับ ส่งออกได้แต่มีไฟย้อนเข้าไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ มีเยอะแยะนะครับไดโอด ในวงจรไฟพวกนี้นะครับ เบอร์ เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแปะรูปให้ดูว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีเจตนา ให้ทำแล้วไปเปิดก่อกวนคนอื่นนะครับ คือผมใช้รถใช้ถนนตอนกลางคืน ประจำนะครับ แทบทุกวันนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้เจอเปิดไฟสูงแล้ว เตือนแล้วพี่เล่นไม่ปิดเลยนะครับ ผมหน้ามืดครับ อย่างที่บอกมันอันตรายนะครับ ถ้าเกิดหน้ามืดไปแล้ว พอสวนเสร็จปุ๊บ ข้างหลังผมมองไม่เห็นเลยนะครับ ถ้ามีอะไรจอดอยู่นี่คือ บวกเลยนะครับ เป็นอันตรายต่อเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ